Audio Jungle. Audio Jungle.
ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนระยอง ภายใต้กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน กระทรวงยุติธรรม มีอำนาจรับเด็กและเยาวชนที่ศาลมีคำสั่ง หรือคำพิพากษา 8 จังหวัดคือ จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด จังหวัดสระแก้ว จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดนครนายกรับเฉพาะเยาวชนหญิง จังหวัดชลบุรีรับเฉพาะเยาวชนหญิง จังหวัดฉะเชิงเทรารับเฉพาะเยาวชนหญิง พร้อมรับย้ายจากจังหวัดอื่นๆ ปัจจุบันมีนางสาวจิติมากระสานกุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนระยอง โดยเมื่อศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษาให้เด็กและเยาวชนเข้ารับการฝึกอบรมนั้น เด็กและเยาวชนผู้นั้นจะต้องเข้ากระบวนการบำบัดฟื้นฟูตามที่คณะกรรมการนักวิชาชีพเห็นสมควรโดยมุ่งเอาความสนใจของเด็กผู้นั้นเป็นที่ตั้ง เพื่อประสิทธิภาพในกระบวนการแก้ไขฟื้นฟู ที่เน้นให้เยาวชนปรับเปลี่ยนตนเอง คืนคนดีสู่สังคมต่อไป เมื่อเด็กและเยาวชนเข้ามาในศูนย์ฝึกใน 30 วันแรก จะได้รับการบำบัดฟื้นฟูโปรแกรมพื้นฐานเพื่อปรับสภาพร่างกาย และปรับเปลี่ยนแนวคิด รับการปฐมนิเทศ การประเมินสมรรถภาพร่างกาย การอบรมคุณธรรม จริยธรรม และยังเข้ารับการบำบัดสารเสพติด โดยได้รับการประเมินจากพยาบาลวิชาชีพ แบ่งเป็นทั้งหมด 3 กลุ่มดังนี้ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด โดยเยาวชนจะได้รับการบำบัดจากนักวิชาชีพด้านต่างๆ ได้แก่ พยาบาล นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ นักวิชาชีพทางด้านการศึกษา และนักวิชาชีพทางด้านงานอภิบาล เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโทษ และพิษภัยของการใช้สารเสพติด รวมถึงปลุกสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนปรับตัวอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติสุข และเมื่อผ่าน 30 วันแรกเด็กและเยาวชนจะถูกจำแนกหน่วยเรียนสามัญและหน่วยเรียนวิชาชีพตามที่ตนสนใจ และคณะกรรมการวิชาชีพเห็นว่าเหมาะสม โดยการเรียนสามัญจะแบ่งออกเป็น 3 แผนคือแผนแรก แผนการศึกษากลุ่มศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระยอง แบ่งเป็น 3 ระดับชั้นคือระดับประถม มัธยมต้นและมัธยมปลาย แผนการเรียนที่ 2 คือกลุ่มศูนย์การเรียนสยามวิชชาลัยในรูปแบบออนไลน์ และแผนสุดท้ายคือการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ด้านการศึกษาหน่วยวิชาชีพ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนระยองได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนบูรณาการความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กและเยาวชนภายในสถานควบคุม 1 หน่วยวิชาชีพช่างยนต์ มีจำนวน 3 หลักสูตรดังนี้ 1. หลักสูตรงานซ่อมเครื่องยนต์ดีเซลเล็ก 2. หลักสูตรงานถอดและประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ 3. หลักสูตรงานบริการจักรยานยนต์ 2. หน่วยวิชาชีพช่างเชื่อมโลหะ มีจำนวน 3 หลักสูตรดังนี้ 1. หลักสูตรงานเชื่อมประกอบโครงสร้างโลหะ 2. หลักสูตรงานเชื่อมซ่อมบำรุง 3. หลักสูตรงานเชื่อมไฟฟ้าเบื้องต้น 3. หน่วยวิชาชีพช่างไฟฟ้า มีจำนวน 4 หลักสูตรดังนี้ 1. หลักสูตรงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน 2. หลักสูตรงานติดตั้งโซลาร์เซลล์ 3. หลักสูตรงานติดตั้งไฟฟ้านอกอาคาร 4. หลักสูตรงานติดตั้งไฟฟ้าในอาคาร 4. หน่วยวิชาชีพคอมพิวเตอร์ มีจำนวน 6 หลักสูตรดังนี้ 1. วิชาโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูป วาดการ์ตูน Adobe Illustrator 2. วิชาโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปตัดต่อวีดิทัศน์ 3. หลักสูตรโปรแกรมสำนักงาน Microsoft Office 4. หลักสูตรวิชาโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปสำหรับงานผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ 5. วิชาการประยุกต์ใช้สื่อ IoT ในชีวิตประจำวัน 6. วิชาโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปงานกราฟิก Photoshop 5. หน่วยวิชาชีพเกษตร มีจำนวน 3 หลักสูตรดังนี้ 1. หลักสูตรการขยายพันธุ์พืชเบื้องต้น 2. หลักสูตรการปลูกผักปลอดสารพิษตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง 3. หลักสูตรเกษตรทฤษฎีใหม่ 6. หน่วยวิชาชีพดนตรี มีจำนวน 3 หลักสูตรดังนี้ 1. หลักสูตรการรวมวงดนตรีสากล 2. หลักสูตรกีตาร์กับโน้ตสากลเบื้องต้น 3. หลักสูตรการขับร้องประสานเสียงเบื้องต้นสำหรับวัยรุ่นและผู้ใหญ่ 7. หน่วยวิชาชีพตัดผม มีจำนวน 2 หลักสูตรดังนี้ 1. หลักสูตรการแต่งผมสตรี 2. หลักสูตรการแต่งผมสุภาพบุรุษ 8. หน่วยวิชาชีพพลศึกษา หลักสูตรพลศึกษา มีจำนวน 6 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรกีฬาตะกร้อ 2. หลักสูตรกีฬาเทเบิลเทนนิส 3. หลักสูตรกีฬาแบดมินตัน 4. หลักสูตรกีฬาฟุตซอล 5. หลักสูตรกีฬาฟุตบอล 6. หลักสูตรกีฬาวอลเลย์บอล 10 หน่วยวิชาชีพการช่างสตรี มีจำนวน 3 หลักสูตรดังนี้ 1. หลักสูตรการทำขนมไทย 2. หลักสูตรการทำเบเกอรี่ 3. หลักสูตรการทำอาหาร 10 หน่วยวิชาชีพการช่างสตรี หลักสูตรการช่างสตรี มี 2 หลักสูตร ดังนี้ 1. หลักสูตรการจัดภาพประดับ 2. หลักสูตรการตัดเย็บงานประดิษฐ์และร่วมมือกับเครือข่ายจัดทำหลักสูตรวิชาชีพ ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการบริการอาหารและเครื่องดื่มที่เยาวชนได้ออกไปฝึกประสบการณ์จริงที่ภายนอก และยังมีหลักสูตรอีกหลายหลักสูตรที่มุ่งให้เยาวชนมีความรู้ติดตัวสามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเอง และไม่หวนกระทำผิดซ้ำ ระยะเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย เมื่อเยาวชนเหลือระยะเวลาในการฝึกอบรมน้อยกว่า 6 เดือน หรือเยาวชนที่มีแผนเตรียมปล่อยก่อนกำหนด เยาวชนจะต้องเข้าร่วมกิจกรรม ตามโปรแกรมเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย โดยมีนักวิชาชีพที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบในการจัดกิจกรรม ตามโปรแกรมแบ่งออกเป็นกิจกรรมด้านต่างๆ ดังนี้ 1. กิจกรรมด้านทักษะสังคม และกิจกรรมด้านทักษะชีวิต โดยนักสังคมสงเคราะห์ 2. กิจกรรมเพื่อสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ โดยนักจิตวิทยา 3. กิจกรรมการแนะแนวการศึกษาและวิชาชีพ โดยนักวิชาการอบรมและฝึกวิชาชีพ 4. กิจกรรมการอบรมจริยธรรมการบำเพ็ญประโยชน์ โดยพ่อบ้านหรือแม่บ้าน การติดตามสงเคราะห์ช่วยเหลือภายหลังปล่อย ในด้านการกินอยู่หลับนอน ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนระยอง ได้ให้ความสำคัญกับการเป็นอยู่ สุขภิบาลอาหาร การป้องกัน การรักษาโรคตามหลักเกณฑ์และแนวทางตามกรมพินิจกำหนด และยังมีกิจกรรมเสริมให้เด็กและเยาวชนได้ฝึกการเป็นผู้นำ ความมีระเบียบวินัย เป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ตามหลักคุณธรรม 8 ประการ และนิสัยอุตสาหกรรม ที่มุ่งฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่ก้าวพลาด ให้พร้อมกลับเข้าสู่สังคมด้วยความภาคภูมิ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการทำอาชีพที่สุจริต การประชุมกลุ่มครอบครัวและอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อปรับสภาพจิตใจ และเตรียมร่างกายออกสู่สังคมภายนอกได้อย่างสมบูรณ์